ใจ
เย้โอ้ย
เมื่อเจอกับคนที่ใจ
แกเปิดตัวเลยเหรอ
ว่าคำว่ารักได้รักเธอ้จะมาเป็นเรื่อง
โอ ยแฟนอะไรขนาดนั้นก็
ง่ายๆไง
หวานอะไรขนาดนั้น
มันทำให้ทุกวันมันพิเศษ
มึง
น่ะ
จนฉันไม่อาจ
มาถึงแล้ว
หวานอะไรขนาดนั้น
ปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอ
เค้กเริ่มกินแล้ว
สวัสดีค่ะพวกเราอันนี้
สวัสดีค่ะพวกเรา Onnie Diary
กลับมาอีกแล้วค่ะวันนี้เราก็จะมา react เหมือนเดิมตามชื่อคลิปข้างบนก็คือเพลง
ง่าย
ของออฟโรดนะคะ เย
ออฟโรดกันตภณนะคะ
้ เพิ่งปล่อยวันนี้เลยเราก็จะมาดูกัน
ไปดูกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ หล่อเนี่ย
ไปแล้ว
หล่ออ่ะแบบมุมข้างหลังแบบ
ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกันใจความสำคัญของคำว่าความรักเป็นเรื่องยากเกินเข้าใจ
โอ้ยน่ารักอ่ะ กูเกลียด มึงเหมือนมึงรู้มาก่อนเลยั
ร กคืออะไร ไม่มีใครตอบได้เลย ทุกครั้งที่เจออะไรคล้ายๆกัน้
เย ลุงแม
กับสิ่ง่ที่ฉันเรียกมันว่าความรักก็จะยากเกินเข้าใจรักคืออะไรยิ่งตามหาเหมือนยิ่งห่างไกล
หาเจอหรือยัง
แต่วันนี้ ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอ
มุมกล้องแฟนสาวเนี่ย
ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารัก
เอามัมมี่มัมมี่
แฟนมึง
ไม่ได้ยากเกินไป
เออว่ะ
กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่อง
เพื่อยิ้มมันคือใครอ่ะ
ง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
เฮ้ย
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
เย้โอ้ย
เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเล
โอ้ยเจอคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยป้า
ย ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดนั้นที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้
อุ้ยชอบมุมกล้องอะไรแบบนี้มากเลยอะ
เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะเธอคนเดียวขอบคุณที่จับมือฉันอยู่
มุมกล้องที่มโนต่อได้
มุมกล้องมโนอะ
ทุกที ก็วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอ
อุ้ย
ที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยาก
เอา แกเปิดตัวเลยเหรอ
โอ้
เกินไป
ยก็เลยก็ได้อะมึ
กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอ้จะมาเป็นเรื่อง
ง โอ้ย โอ ยแฟนอะไรขนาดนั้นก็
ง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
โอ้
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
ย
โอ้
โอ้
เมื่อเจอ
ย
ย
คนที่ใช่ก็รักไม่ยากเ
โอ เขาไม่รู้จะปิดยังไงแล้วอะ
โอ้ย
รักไม่ยากเลย
โอ้ย
ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอที่มาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
เกิน
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
โอ้ย อื
เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยไม่เคยจะเข้าใจว่าไอ้คำที่ว่ารักมันคืออะไร
ม
แต่ฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตอนที่เธอนั้นเข้ามาอยู่ตรงนี้ไง
โอ้ย
หวานอะไรขนาดนั้น
มันทำให้ทุกวันมันพิเศษ
มึง
น่ะ
จนฉันไม่อาจ
มาถึงแล้ว
หวานอะไรขนาดนั้น
ปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอเมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเล
เค้กเริ่มกินแล้ว โอ้ my god
ย
ไม่น่ารักสุดๆเลยค่ะ ไม่ใช่มัมมี่
ก็กลายเป็นรัก
โอ้ยน่ารัก
ง่ายๆแค่ได้รักเธอที่มาเป็นเรื่อง ง่ายๆที่ฉัน
สายตาคือแบบ
ไม่เคยเจอ
<laughs>
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
โอ้ย ยิ้มไหนกันเอาต่อ
เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าเล่นกันดีแก สาวว่ายมันหวั่นไหว <laughs> เอาอันนี้พี่ต้าห์อู๋ผมยาวแล้วอ่ะ
เพลงนี้ก็คือแบบเป็นเพลงฟังง่ายๆสบาย
เอออันนี้คือเป็นเพลงประกอบด้วยไหม
ๆไม่ใช่เพลงประกอบอืม
อ๋อ
ก็เป็นเพลงฟังง่ายๆแบบน่ารักน่ารักกรุบกริบแต่ชอบมุมกล้องที่เป็นแบบ feel แบบ
แบบปากเลอะแกเช็ดเค้กอ่ะ
เฮ้ย เป็นมุมกล้องแฟนอะมุมแฟนอะมึงเออ
อื ม เออ ไม่ที่แรกเป็นมุมหม่าหมีแต่พอมีอีกคนหนึ่งผมมาก็กลายเป็น ก็แฟนเขาถ่ายให้กัน
ตอนแรกเป็นมุม นึกว่าเป็นมุมเล่นกับเราไงเออนึกว่าเออเล่นกับมัมหมี่
เออ เราก็
นึกเล่นกับแม่ถ่ายรูปถ่ายรูปให้แม่
ไอเราก็ว้าวุ่น
<laughs> แต่ไม่ใช่
เออ
เขาถ่ายรูปเขามุมแฟนเขาถ่ายรูปกัน
เออ
สองคนเออ มึงอย่าไปแทรกมึงแทรกระหว่างกลางระหว่างเขาไม่ได้
ไม่คือตอนแรกเขานั่งรอแฟนแล้วแฟนเขาก็แบบนั่งอ่านหนังสืออยู่เขาก็แฟนเขาก็มาเขาก็เงยหน้าไปแต่เราก็แบบอุ้ยคุยกับมัมมี่แล้วลูกอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
เออมันเป็นธีมเดทแบบเดทที่คาเฟ่หรือเปล่ามึงเป็นแบบว่าโอ๊ย
ใช่ใช่ นั่งรอแฟนแฟนมาหาไปนั่งคุยกันกระจุกกระจิกอะไรเงี้ย
เดทกันอะโอ๊ย ป้อนของป้อนเค้กอะเช็ดปากอะคือแบบเวอร์เกินอะมึง
เออ เวอร์เกิน
<laughs> เออแบบนี้มัมมี่ก็ว้าวุ่นเลยอะ
ใช่มามีก็ว้าวุ่นส่วนไอคนโสดตรงข้างก็อุ้ยมึงปากเลอะเช็ดเองไม่ได้หรออะไรเงี้ย
เอาทิชชู่ไหมเดี๋ยวกูยื่นให้
คนโสดมันว้าวุ่นไงเออ
แต่ดีนะเป็นเพลงที่ฟังแบบฟังสบายๆน่ารักน่ารัก
อืมอืมอืม
แบบผ่อนคลายจากเพลงเป็นไรไหมของพี่ต้าอู๋ไง
อืมอันนั้นก็เศร้าเกินเป็นได้ไหม
ยัง
พอก่อนพอก่อน
พักก่อนเราร้องทั้งคลิปแล้วเพลงนั้นอะท่อนของเพลงน้องอะไรวะถ้าเจอคนที่ใช่ก็รักได้ไม่ยากเลย ใช่ไหม
อ๋อ
ต้องไปฟังอีกฟังเรื่อยๆเพราะว่า
เพิ่มวิวค่ะไปปั่นวิวไป
เราต้อง ใช่ค่ะเราต้องปั่นวิวให้น้องออฟโรดค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะก็คือแบบบิดไปหลายคลิป <laughs> บิดไปเยอะแล้วอ่ะมันก็
เออวิวไปเยอะแล้ว คลิปนี้ก็มาดูชิวๆตามเพลงชิวๆ
ใช่เป็นเพลงชิวๆ
ถ้าอยากคุยอะไรกันก็คอมเมนต์มานะคะ บ๊ายบาย
ฝากติดตามซีรีส์รักไม่รู้ภาษาด้วยนะคะใกล้จะถึงตอนจบแล้ว ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
เย้
กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจึงมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย